กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ไกลออกไป วันหนึ่ง ได้ไปเที่ยวป่ากับเพื่อน เกิดพลัดหลง แล้วได้ไปดื่มน้ำที่รอยเท้าโค นางมีความรู้สึกคอแห้งกระหายน้ำยิ่งขึ้น จากนั้นก็ได้มองเห็นน้ำที่อยู่ในรอยเท้าช้าง ที่ดูใสสะอาด ก็ก้มลงไปดื่มกิน ทำให้รู้สึกชุ่มคอมาก จึงดื่มกินจนอิ่ม เมื่อกลับมาถึงบ้านได้ไม่นาน นางก็ได้ตั้งครรภ์โดยไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้อง พ่อและแม่พยายามถามไถ่ความจริง
เด็กในท้องเป็นลูกของใคร แล้วใครคือพ่อของเด็กในท้องเอ็ง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าเพียงหลงทางอยู่ในป่าแล้วข้าหิวกระหายน้ำเป็นอย่างมาก ข้าจึงได้ไปดื่มน้ำจากรอยเท้าโคกับรอยเท้าช้าง ลูกในท้องของข้าคงเป็นลูกของพญาช้างไม่ก็พญาโค
ต่อมานางเทวีก็ได้คลอดบุตรเป็นหญิงสองคน คนพี่ชื่อนางผมหอม เพราะผมของนางมีกลิ่นที่หอมตั้งแต่แรกเกิด ส่วนคนน้องให้ชื่อว่านางรุณ หลายปีต่อมา นางผมหอมเป็นคนนิสัยดี โอบอ้อมอารี ผิดกับนางรุณที่เป็นคนขี้อิจฉา ใจร้าย ชอบรังแกคนอื่น ในอีกหลายปีต่อมา ทั้งสองก็ได้เติบโตเป็นหญิงสาวที่สวยงาม เมื่อยังเป็นเด็กไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆก็จะถูกล้ออยู่เสมอ ว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อ โตจนขนาดนี้แล้วก็ยังคงถูกล้อ
นี่รู้ไหมว่านางผมหอมกับนางลุนน่ะเป็นเด็กไม่มีพ่อ ไม่รู้แม่พวกนางได้พวกนางมาจากไหน คิดแล้วก็ตลกเนาะ คนอะไรไม่มีพ่อ
นางนี่ คิดจะหาเรื่องเหรอ ไม่เอาน่าน้องลุน อย่าไปมีเรื่องเลย
เมื่อทั้งสองโดนล้อเข้าบ่อยๆ จึงทำให้ทั้งสองคนทนไม่ไหว ตัดสินใจไปถามหาความจริงจากท่านแม่ เมื่อนางเทวีโดนลูกสาวกดดัน ถามไถ่หาความจริง นางจึงตัดสินใจเล่าความจริงให้กับลูกฟัง
ที่จริงแล้ว แม่ได้ไปดื่มน้ำในรอยเท้าโคกับรอยเท้าช้างในป่า กลับมาแม่ก็ได้ตั้งครรภ์ลูกทั้งสอง พวกเจ้าเป็นลูกของพญาช้างและพญาโค แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นลูกของพญาช้างหรือพญาโค
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ลูกทั้งสองอยากออกไปตามหาพ่อของเราทั้งคนจะได้ไหมคะ
นางผมหอมและนางรุณได้ขออนุญาตแม่ไปตามหาพ่อในป่า ช่วงแรกๆแม่ก็ไม่ยอม แต่ทั้งสองรบเร้าบ่อยๆเข้า นางเทวีจึงอนุญาตให้ทั้งสองออกตามหาพ่อ โดยนางเทวีเป็นคนบอกเส้นทางที่จะไป นางผมหอมและนางรุนเดินทางอยู่หลายวันจนมาเจอกับพญาช้างใหญ่อยู่เชือกหนึ่ง
พวกเธอเป็นใคร ทำไมถึงกล้าบุกรุกเข้ามาในอาณาเขตของข้า
เมื่อพญาช้างเห็นทั้งสองคน ก็คิดว่าเป็นมนุษย์ที่บุกรุกเข้ามา จึงคิดจะฆ่าทิ้ง
อย่าทำอะไรข้ากับน้องเลย
เมื่อพญาช้างได้ยินคำร้องขออ้อนวอนของนางผมหอม นางพญาช้างจึงคิดสงสัยว่าทำไมหญิงทั้งสองจึงเข้ามาในป่าลึกเพียงสองคน ซึ่งผิดวิสัยหญิง
แล้วพวกเจ้าบุกรุกเข้ามาในอาณาเขตของข้าทำไม
ข้ากับน้องคือลูกของแม่เทวีกับพญาช้างและพญาโค พวกเราเข้ามาในป่าลึกเพราะตามหาพ่อ ใช่ ใช่แล้ว ข้านี่แหละคือลูกของพญาช้าง ส่วนพี่สาวของข้าคือลูกสาวของพญาโค หากพ่อจะฆ่าพ่อฆ่าพี่สาวของข้าทิ้งเลย เพราะไม่ใช่ลูกของท่าน และไว้ชีวิตลูกสาวคนนี้ด้วยเถอะ นี่น้องลุน เจ้าจะพูดแบบนั้นได้ยังไง
พญาช้างคะ ตอนนี้พวกเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าใครคือลูกของท่าน หรือลูกของพญาโคกันแน่ พวกเราแค่อยากจะเจอพ่อจึงเข้ามาในป่า ถ้าหากท่านจะฆ่าข้าทิ้ง ก็ขอให้ข้าได้พิสูจน์ตัวเอง ว่าข้าใช่ลูกของท่านหรือไม่ ถ้าหากผลออกมาว่าข้าไม่ใช่ลูกของท่าน ท่านก็ฆ่าข้าทิ้งได้เลย
งั้นถ้าเจ้าขอแบบนั้น ข้าจะยินยอมให้เจ้าทั้งสองได้พิสูจน์ว่าใครกันแน่ที่เป็นลูกของข้า
แล้วพญาช้างก็ตั้งจิตอธิษฐานและยืนนิ่งๆ นางรุนที่มั่นใจยิ่งว่าตนเองนั้นเป็นลูกของพญาช้าง นางจึงรีบปีนขึ้นงวง หมายจะขึ้นหลังช้างให้ได้ แต่ด้วยนางที่เป็นลูกของพญาโค แม้จะพยายามอย่างไรก็ปีนขึ้นไม่ได้ มีแต่ลื่นตกลงมา
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมข้าถึงขึ้นไม่ได้สักที ทั้งๆที่ข้าเป็นลูกของพญาช้างแท้ๆ
นี่ เจ้าพอก่อน ให้อีกคนได้ลองก่อนเถอะ
เมื่อนางผมหอมก้าวขาขึ้นบนงวงช้างอย่างช้าๆ นางกลับปีนขึ้นไปได้อย่างง่ายดาย และนั่งอยู่บนคอช้างได้สำเร็จ
นี่เจ้าคือลูกสาวของข้าจริงๆสินะ
จะเป็นไปได้ยังไง ข้าสิที่จะต้องเป็นลูกของท่าน ข้าขอลองดูอีกสักครั้งเถอะ
นางรุนที่เห็นว่านางผมหอมปีนขึ้นได้อย่างง่ายดาย นางจึงอยากลองดูใหม่ แม้พญาช้างห้ามก็ไม่ฟัง แล้วนางก็ยังปีนขึ้นไม่ได้ ในที่สุดพญาช้างก็หมดความอดทนเข้า จึงทำให้เท้าของเขากระทืบนางรุนจนนางสิ้นใจ ตายต่อหน้าต่อตานางผมหอม พญาช้างจึงนำนางผมหอมที่เป็นลูกไปยังที่อยู่ของตน และได้นำหินมาสร้างเป็นเรือนที่อยู่ของนางผมหอม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักของพ่อย่อมยิ่งใหญ่เสมอ